โรงเรียนบ้านห้วยหัน ตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ สี่ หมู่ที่ สี่ บ้านห้วยหัน ตำบลวังชมพู อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา นายหานศึกภารหัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านห้วยหันประกอบด้วยอาคารเรียนทั้งหมด สี่ อาคาร ได้แก่ อาคารต้นหัน อาคารวังไทร อาคารดาดาด และอาคารท่าโตน โดยได้รับการพัฒนาและปรับปรุงตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนบ้านห้วยหันทุกๆคน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านห้วยหัน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ ท่าน และครูประจำชั้นตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตามรายชื่อดังต่อไปนี้ นางสาวณตยาเนียมชัยภูมิ ตำแหน่งพนักงานราชการ ครูประจำชั้นอนุบาลสอง นางสาวมัจฉาเบญยมาศ ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นอนุบาลสาม นางสาวทองสุขปันสวัสดิ์ ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวอรวรรณจงเทพ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวอภิญญาโนบรรเทา ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นายบุญเหลือตรีเดช ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวภัควรรณคำอาสา ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวชาลินีพลชำนาญ ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางสาวทิพยรัตน์ราคาแพง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางอาลิสาจงกลาง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวปรียพัฒน์เปรมแสง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นางอัชราพลเสนา ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาววาสิตานุยจันทึก ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นางศศิพัฒน์ดวงสาพล ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นายปรีชาชัยนอก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และนางสาวสกุลรัตน์ใจดี ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากการบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ในปีการศึกษาที่ผ่านมานั้น ได้พัฒนาการศึกษาในด้านการอ่านออกเขียนได้ การฝึกประสบการณ์อาชีพ และการจัดกิจกรรมนันทนาการ ที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในแต่ละบุคคล เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ และนำสิ่งต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดประสบการณ์ให้ นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้มากที่สุด และเป็นคนดีของสังคมในอนาคตต่อไป